สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส1997 นะครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับ ถึง feeling การใช้งานโช้คอัพ MT64 นะครับ old man emu นะครับอยู่ในตัว Toyota Revo โมเดลปี 2018 นะครับผมวันนี้นะครับสัมภาษณ์สดๆไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะครับลูกค้าอยากจะพูดอะไรพูดเลยนะครับก็คือตัวไหนไม่ดีเราก็จะตัดออก <laughs> โอเคนะครับก็จะสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่าหลังจากที่ใช้ MT64 แล้วเป็นยังไงบ้างครับโอเคครับพบกับลูกค้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวครับแนะนำตัว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อไทยครับผม
ครับผม ก็ ติดตั้งโช้คก็คือใช้รถ Toyota Revo
รีโวครับผม
นะครับผมก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วเลขไมล์เท่าไหร่ครับตอนนี้
180,000
นะครับประสบการณ์ในการขับรถคันนี้ 180,000 กิโล <laughs> นะครับกับโช้คประมาณ4โมเดลนะครับที่ลูกค้าใช้จากการพูดคุยกันโดยเบื้องต้นนะครับวันนี้ก็ตัดสินใจนะครับตกลงปรงใจนะครับ กับตัว MT64 ระยะทางจากวันที่ติดตั้งนะครับจนถึงวันนี้นะครับที่วันที่สัมภาษณ์เนี่ยลูกค้าวิ่งไปแล้วกี่กิโลครับ
ประมาณ2,000 กว่าโล
2,000 กว่าโลระยะเวลา
1 เดือนครับ
ประมาณ1 เดือนเนาะถ้าบอกว่า รอให้โช้คอัพมัน run-in นะครับจะ run-in ไปจนถึงไหนนะครับตอนนี้ก็1 เดือนแล้วนะครับ 2,000 กิโลนะครับ โช้คอัพน่าจะ run-in เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ขออนุญาต ลูกค้าเอาตามตรงเลยนะครับคือ พอใส่เข้าไป เซ็ตที่ลูกค้าใส่ก็คือผมจัดเฉพาะโช้คอัพหน้าสปริงหน้าโช้คอัพหลัง นะครับผม รถตัวขับ2นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ขับ2นะครับมีการปรับตั้ง preload นะครับให้ความสูงได้ตามค่ามาตรฐานของวิศวกรที่ออกแบบตัวโช้ค MT64 นะครับเป็นที่เรียบร้อยรายละเอียดการปรับตั้ง preload ดูในคลิปก่อนนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่ารถคันนี้จัดเซ็ตเฉพาะโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังสปริงหน้าของชุด MT64 นะครับกับระยะทางที่วิ่งประมาณ 2,000 กว่ากิโลนะครับถือว่าได้ทดสอบแล้วละนะครับโช้คจะดีไม่ดีครับก็จะดูกันตอนนี้นะครับว่าหลังจาก run-in ไปแล้ว feel อารมณ์เป็นยังไงบ้างซึ่งหลายๆลูกค้าหลายๆท่านนะครับเฝ้ารอคอยการรีวิวว่า feeling อารมณ์ของ MT64 เป็นยังไงนะครับลูกค้าจัดเลยครับ
ครับผม อารมณ์ที่ขับ ตอนขับช้าๆนี่จะออกกระด้างหน่อยแข็งหน่อยนิดนึงแต่พอใช้ความเร็วทุก120
อือฮึ ครับผม
120 up มันจะมีความนุ่มนวลขึ้นมา
ครับผม ครับ
ขับมั่นใจ
ครับ
การเข้าโค้งถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่เคยลองของค่ายอื่นแล้วก็มีหน้าเหวอบ้างแต่ลองค่ายนี้แบบมั่นใจกว่าเดิม
อ๋อฮะอ๋อก็คือเวลาเข้าโค้งเนี่ยก็คือ ปกติก็ขับรถเร็วอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็ปกติก็ขับรถเร็วอยู่แล้ว เข้าโค้งตอนขับเร็วๆค่ายนี้กับค่ายอื่นเป็นยังไงบ้างครับที่ว่ามันเหวอคืออาการเหวอคือ
เหมือนจะคุมรถไม่อยู่
เหมือนจะคุมรถไม่อยู่ นะครับแต่ตัวนี้ก็คือเอาอยู่ใช่ไหมครับ
เอา ใช่ครับผมเอาอยู่
แล้ว หลังจากที่ติดตั้งไปใหม่ๆวันแรกเลยครับ ความรู้สึก ความคุ้มค่าในการจ่ายเงินเนาะในการจ่ายเงินซื้อค่าตัวของโช้ค MT64 เนี่ย กับ feel อารมณ์ที่เราได้รับตอนแรก คิดว่าคุ้มไหมครับเอาแบบตรงๆเลยนะครับบางลูกค้าบางท่านแบบนี้นะผมติดโช้คเซ็ตละแสนไปลูกค้าแบบหน้าถอดสีเลยครับก็คือหลังจากขับออกไปในหน้าถอดสีเลยก็คือว่า แสนกว่านะครับ140,000มันได้แค่นี้เหรอประมาณนี้ครับจริงๆแล้วโช้คมันต้องผ่านการ run-in feel อารมณ์แบบนี้มีทุกคนครับลูกค้า หลังจากที่ จ่ายตังค์ผมไปนะครับขับรถออกไป <laughs> มีความรู้สึกยังไงครับ
ครั้งแรกที่ได้ขับนะ ออก ผิดครั้งแรกผิดหวัง <laughs> น่าเสียบ้าง แต่พอใช้ไปได้ลองระยะทางไป
<laughs> ครับ
เดินทางไปอีสานตอนบนไปกลับประมาณเกือบ1,000 โลวันเดียว
ครับผม
แต่เช้าตอนแรกก็มีคนนั่งด้วยบรรทุกด้วยน้ำมันเต็มถัง
อือฮึ
feel อารมณ์ก็เริ่มแบบ ปรับตัวนิ่ม
อือฮึ
คนนั่งถามคนนั่งในรถก็ว่านิ่มไปทำอะไรมาหรือเปล่า
อืม <laughs> โอเคนะครับตัวนี้มันมีเบื้องหลังนะครับขออนุญาตแทรกขำๆไปไอคนนั่งด้วยเนี่ยคือใครครับ
ครับผม คุณยายครับคุณยาย
คุณยาย ได้ข่าวว่า เอารถมาทำเนี่ยแอบนะครับแอบใช่ไหม
ใช่ครับแอบครับ
ไม่ได้แจ้งคุณยายเลยใช่ไหมครับคุณยายที่บ้านมีคุณยายคนเดียว
ครับ ใช่คุณยายสองคนครับคุณยายกับคุณแม่แล้วก็แฟน
อ๋อสามนะครับคนที่ไม่ทราบนะครับ ผมจะทำคลิปนี้ดีไหมครับคือแจ้งราคา <laughs> ผมเคยทำคลิปหนึ่งก็คือเอารถลูกค้ามาติดตั้งเสร็จแล้วบอกราคาทั้งคลิปเลยครับ <laughs> ทีนี้แต่เกิดปัญหาแบบนี้ครับคือลูกค้าไปลูกค้าก็เป็นแฟนของ ช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิสเนาะแฟนก็ไปเจอแฟนตัวเอง อยู่ในช่องของผม แล้วก็จำรถตัวเองได้ด้วยนะครับผมก็ใส่หมดเลยทุกอย่างราคาหน้าร้านหมดเลย
ครับ
ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้น ก็คือว่า ไปติดกันชนหน้านะครับราคา 40,000 กว่าบาทนะครับบอกแฟนราคา 8-9 พัน <laughs> ทีนี้งานเข้าเลยครับผมก็เลยว่าการรีวิวราคาสินค้ามันก็ดีอย่างแล้วก็ไม่ดีอย่างด้วยนะครับสำหรับลูกค้าผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ครับ
ครับเซตนี้จ่ายไป
60,000
60,000 กว่าบาทนะผมก็จำราคาไม่ได้ก็คือจัดเซตแค่3 part นะครับก็คือโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังแล้วก็สปริงหน้าแค่นั้นนะครับก็จัดเซตปรับ
ครับ
preload เอานะครับให้ลูกค้าขับ test ดูก่อนนะครับผมตัวนี้ก็ แล้วผม รอบก่อนเนี่ยผมจำได้ว่า ผมให้ของพรีเมียมไป เป็นหมวกใช่ไหมบอกแฟนว่าไงนะครับ
ซื้อปุ๋ย
<laughs> ถ้าท่านสนใจ ติดต่อที่อุบลเซอร์วิสได้นะครับผมก็คือวันนี้ผมจะให้กระติกน้ำจะบอกว่าไปซื้ออะไรครับ
ซื้อปุ๋ยเหมือนเดิมซื้อปุ๋ยใส่
ซื้อปุ๋ย
ป่ามะม่วงเนื้อพาน
แฟนถามว่าได้หมวกมาจากไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าแฟนนี่ตรวจสอบทุก
ซื้อปุ๋ย
กระเบียดนิ้วเลยเสื้อผ้าถ้าเปลี่ยนใส่ อย่าลืม ใส่รองเท้าผิดคู่ครับบ้าน งานเข้าด้วยนะครับถ้าถึงขนาดนั้นนะครับก็คือวันนี้ นะครับเดี๋ยวผม มีของให้นะครับแต่ว่าก็ ไปซื้อปุ๋ยเหมือนเดิม
ครับผม
โอเคครับก็ฝาก สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับตัวนี้คือ feel อารมณ์ของลูกค้าจริงๆนะครับผมไม่ได้ make เลยครับก็คือปล่อยให้ลูกค้าพูดไปตาม feel อารมณ์เลยครับคือความคุ้มค่าเนี่ยความคาดหวัง ของผู้ซื้อเนี่ยนะครับกับผลที่ตอบรับเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวังไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าแบรนด์ old man emu นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่เลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะครับก็ฝากท่านที่กำลังตัดสินใจด้วยครับ
พี่ว่าเคยลองใช้โช้คมาหลายยี่ห้อเหมือนกันอาจจะไม่มากพอสมควรแต่ก็ใช้มาหลายตัวเหมือนกัน
อือฮึครับผม
เพื่อเชื่อมั่นในโอแมนความคุ้มค่าครั้งแรกก็ผิดหวัง
ครับ ครับผม อ่า
ขับครั้งแรกขับออกไปนี่ เต้นตึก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 
อ่าฮะครับผม
พอได้ run-in ไปเรื่อยๆก็เริ่มแบบอาจจะความชินก็ได้หรือ
ครับผม
อาจจะคิดไปเองมันก็เริ่มเนียนขึ้นนิ่มขึ้นนุ่มขึ้น
ครับผม
ครับความเร็ว120 104ก็มั่นใจ
อือฮึ
ครับผม
โอเคครับตัวนี้ก็คือคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะครับผมโอเคครับหากท่านสนใจผลิตภัณฑ์นะครับ ARB ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างนะครับ camping touring นะครับหรือว่าจะเป็นระบบไฟส่องสว่างนะครับ protection นะครับพวกกันชนกันแข้งอะไรต่างๆนะครับก็ ติดต่อได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 ID Line นะครับถ้าอยากจะคุยกับผมโดยตรงนะครับ ID Line 062-201-5515 นะครับศูนย์บริการรถยนต์อุบลเซอร์วิส1997 เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นวันนี้ผมช่างนุอาจารย์นุพร้อมกับคุณไทยนะครับต้องลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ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 